เขาส่งผิดปะเนี่ย เฮ้ย ปับปับ ปับ ปับนี่แค่นี้พอที่ส่งมาให้หรอ อุ้ยไม่หลอกด้วย เฮ้ยไม่หลอกด้วยว่ะ
ควรไม่มีผู้ใหญ่ที่เมายาหรือดูดยาเสพติดหรือดูดชามานั่งดูด้วยเด้อ
ฝากกดซับให้กูด้วย
ครับมาส่งพัสดุครับ ครับพัสดุมาส่งครับผมอันนี้มาพัสดุมาส่งนะครับคุณสั่งพัสดุมาครับนี่ครับ ของครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เฮ้ยแม่งมีพัสดุอะไรมาส่งวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่านะแม่งเป็นพัสดุอะไรแน่เลย บอกก่อนนะใครที่เข้ามาตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบอลนาโนนะครับแล้วอันไหนที่ผมลง TikTok มานี่คือกล่องนี้เลยตามมาจาก TikTok บอกว่าตามมาจาก TikTok นะฮะนี่เลยครับ ผมก็มาแกะดูนะแม่งมีพัสดุมาส่งไงไม่รู้เมื่อกี้เนี้ยผมงงเลย แม่งหน้าคุ้นๆด้วยแต่ไม่ใช่ผมนะ ดูครับ เป็นกล่องใหญ่เขาส่งมาผิดบ้านวะผมไม่ได้สั่งเลยนะไม่สั่งมาเป็นปีแล้วเนี่ย มาส่งได้ไงอ่ะไม่รู้คืออะไรด้วย ขอดูก่อนเลยนะทุกคนช่วยลุ้นไปด้วยกันนะครับว่ามันคืออะไร นี่นะผมดูก่อนฟึบนี่ไม่ดูที่อยู่หรอก มาดูก่อนเผื่อเขาส่งมั่วคืออะไรอ่ะ เฮ้ยใครส่งอะไรให้อ่ะ FC จากทางบ้านหรือเปล่า เอ้าคืออะไรอ่ะ บับ นี่ฮะผมบอกก่อนนะเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เฮ้ยใครส่งอะไรมาวะปลาร้าเหรอเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย ส่งแบบ signature มาเลยอ่ะ ลาบูบูเฮ้ยเขาส่งผิดปะเนี่ย เฮ้ย ใครอ่ะ ใครสั่งมาผมไม่ได้สั่งนะผมไม่ได้ตามเทรนด้วยลาบูบูมาจากไหนอ่ะ น้องๆคนไหนที่อยากได้นะเดี๋ยวพี่แจกเลยพี่ไม่รู้ด้วยแม่งคือของใคร พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอน้อง อะไรวะเนี่ยเขาส่งผิดปะเนี่ย เฮ้ยมาจาก Pop Mart ด้วยอ่ะ เฮ้ย ใครสั่งวะเนี่ย เฮ้ย จริงๆของใครวะเนี่ย ดูหน่อยดิ หล่อเปล่า FC ส่งมาให้หรอ อุ้ยไม่หลอกด้วย เฮ้ยไม่หลอกด้วยว่ะ เฮ้ย ใครส่งมาวะเนี่ย แกะดูในหน่อยแล้วกัน แบบ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยส่งมาให้ตั้ง5 กล่องอ่ะเฮ้ย เฮ้ย5 กล่องเลยทุกคน เฮ้ยใครเขาส่งมาวะเนี่ย ส่งผิดบ้านวะเนี่ย เอาไปคืนเขาดิเมื่อกี้พัสดุที่แม่งมาส่งเมื่อกี้เนี้ยคือใครวะ ไหนขอดูก่อนเลยแล้วกัน นี่คืออะไรอ่ะลุ้นยังอ่ะ เฮ้ย ยังไม่ได้ลุ้นด้วย ยังไม่ได้ฉีกด้วย เดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนนะครับผมจะแกะตรงตูดนะผมจะไม่ให้แกะตรงนี้นะเพราะว่านี่ครับมันผมเห็นเนี่ยมันรูดได้นะแต่ผมไม่รูดนะครับนี่ผมขอแกะตรงตูดแล้วกันนะจะได้แบบว่าเหมือนแม่งยังไม่ได้แกะ เผื่อแบบเขามาตามพัสดุคืนนะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีตัวจริง เฮ้ยมีของจริง เฮ้ยใครเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน ของใครวะแม่งส่งมามั่วพวกนี้ เฮ้ย ขอดูหน่อยดิ เฮ้ย มีสีไม่ซ้ำกันด้วย โอ้โห เกินไปใครส่งมา สีไม่ซ้ำกันด้วยเฮ้ย FC คนไหนส่งมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห5-6 ตัวเลยอะอะไรเนี่ยอย่าบอกว่ามีทุกตัวเลยอะผมไม่เคยลุ้นเลยนะเพราะมันแพงมากเลยนะลาบูบูอะไรเนี่ย แกะกล่องนี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวขอดูก่อนข้างกล่องมันเขียนว่าอะไรบ้าง อุ้ย มีหลายสีมากเลยนะมี secret ด้วยนะ เขาจะบอกให้เป็นเกี่ยวกับ secret ด้วยนะครับ secret นี้น่าจะเป็นหายากที่สุดนะครับนี่ น่าจะเป็นมาจากช็อป Pop Mart เลยนะฮะโอ้ย นะแล้วซียังไม่ได้แกะด้วยผมไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นของใครเนี่ยเฮ้ยผมไม่รู้จริงแม่งมายังได้ยังไงวะเนี่ย ผมเคยเห็นนะว่าลิซ่าเคยซื้อแต่ผมไม่เคยรู้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยแม่งมีทุกตัวเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้าร่วงหมดแล้ว เฮ้ยดีใจว่ะแม่งส่งมั่ววะเนี่ย บอกนะผมไม่คืนนะครับเป็นวิดีโอนี้อัดไว้นะครับผมไม่คืนนะใครที่จะมาตามคืนนะครับคุณส่งผิดบ้านหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะครับมาจากผมผมไม่ให้คืนนะผมบอกแค่นั้น นะครับ ดูดิ อุ้ยน้องๆ FC ว่าไงอ่ะใครส่งมาผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ยดูดิแม่งมีการมงการเม็ดด้วยอาหารมันเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเขาแถมอาหารมาวะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอตัวนี้มันแปลกสุดแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้มันแปลกสุดนะตัวนี้มันมีพวงมาลัยด้วยเฮ้ยไม่ใช่มันคือลูกอะไรไม่รู้เนี่ย secret หรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าแสดงว่ามันเป็น secret แน่เลยถ้าแม่งไม่มีเนี่ยเดี๋ยวแยกก่อนเลยตัวเนี้ย ว่าแม่งตู่ๆแล้ว ว่าแม่งตู่ๆแล้วว่าไม่ใช่แล้วตัวเนี้ยผมบอกก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนเลย อะไรอ่ะใครเขาสั่งมา ลาบูบูหมดเลยอ่ะเฮ้ยจริงๆเฮ้ยมีทุกตัวเลย เฮ้ยเกินไป ใครส่งมาเนี่ย ลาบูบู5กล่องผมไม่ได้สั่งเลยนะเฮ้ยตัวนี้น่าจะเป็น secret แน่เลยว่ะน้อง เนี่ย นะครับในบรรดา5ตัวนะครับ ทุกคนช่างว่าใช่ secret ป่ะตัวเนี้ยนะครับในอ่ะทุกคนมาดูนี่มาดูนะครับในบรรดานะครับผมบอกก่อนนะว่าเนี่ยมันไม่มีป้ายนะเนี่ยมันไม่มีป้ายเลยไอตัวเนี้ย มาทาเนน่าแล้วมันมีป้ายตัวเดียวด้วยนะครับ นี่ มันมีป้ายตัวเดียวด้วยนะผมไม่เคยลุ้นเลยนะเพราะว่าลุ้นหนึ่งมันแพงมากเลยจุ่มหนึ่งอ่ะเขาเรียกกันว่าจุ่มอะไรครับมันแพงมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เฮ้ย นี่ไง เอาอะไรอะถุงอะไรเขาให้อะไรมาด้วยเนี่ยป๊อป กาแฟเหรอหรืออะไรอ่ะไว้ชงมะนาวหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนครับ นี่ครับเขาบอกรายการ6ตัวนะครับจะมีทั้ง6ตัวนะผมมีตอนนี้เขาให้มาแค่5ตัวนี่ครับเขาบอกน่าจะเป็น secret หรือเปล่าเนี่ย S อะไรเนี่ย อ่านมั่วนะภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ออก อ่ะผมก็แกะให้ดูเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าแม่งคืออะไรนะ ใครส่งมาวะผมไม่เคยเห็นเลยนะ5-6ตัวเลยอะ ลาบูบูเฮ้ยเกินไปผมไม่เคยสั่งเลยผมบอกให้ตรงๆนะชีวิตเนี้ยผมไม่อยากจะสั่งเลยตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้นะ ดูเลยป่ะทุกคนอยากดูเลยป่ะ ทุกคนอยากดูเลยป่ะฝากขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะว่าแบบผมไม่รู้นะว่าอันนี้คลิปนี้เป็นหลักฐานนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอ่ะใครที่อยากได้คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมแจกให้1ตัวโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนว่ามันเป็นสีอะไรมั่งแต่นี่น่าจะเป็นสีของเขาหรือเปล่านะครับที่เขาส่งมาให้นะผมก็ไม่รู้แต่ตัวเนี้ยผมขอแยกไว้ก่อนนะน่าจะเป็น secret แน่เลยนะครับนี่ดูดิแม่งมีอะไรด้วยไม่รู้อะไรเขาเรียกเบอร์เกอร์หรือเปล่า อ่ะดูเลย ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องแกะกันแล้วนะฮะกับลาบูบูนะครับที่ผมได้มานะครับ5ตัวไม่รู้ใครนะครับส่งมาให้ผมนะฮะตอนนี้ผมก็จะได้ชำแหละตรงนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับคอมเมนต์ไว้นะครับว่าผมอายุเท่าไหร่ตอนนี้นะครับฝากกด subscribe ช่องผมแล้วก็กดติดตามช่องผมเดาถูกคุณรับไปนะครับแต่เดี๋ยวผมค่อยบอกท้ายคลิปว่าผมจะให้คุณตัวไหนโอเคป่ะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มตัวแรกก่อนเลยนะครับนี่มันก็วางไม่เหมือนกันหรอกนะครับก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้แล้วมันส่งใครส่งมาผิดหรือเปล่าว่าจุ่มหนึ่งมันแพงมากเลย1,000 กว่าบาทแต่ผมมันมียกบล็อกเลยอ่ะ อันนี้ดูเลยตัวแรกของผมนะครับนี่เลย ความใฝ่ฝันกูไม่เคยจะได้แกะมันเลยนะ ลาบูเนี่ย ปับปับ ปับ ปับนี่แค่นี้พอครับ อุ้ย ไฮอะ สวยจัดอ่ะ น่ารักจัง นี่ครับ สีนะครับสวยมากตัวที่หนึ่งไปแล้วครับนี่เขาเรียกสีอะไรไม่รู้อยู่ในแบบไหนตัวนี้ก็จะเป็นสีแหละคิมมิวหรอหรือชื่ออะไรไม่รู้อะแต่ไม่รู้ว่าอุ้ยขาพิการหรือเปล่าเนี่ย ขาพิการหรือเปล่าขาเอียงอะนี่ครับไปแล้วครับตัวที่หนึ่งสวยมากฮะ
เหมือนคิงคองป่าเลย
มาดูพูดดิ นี่ฮะตัวที่หนึ่งไปแล้วนะฮะตัวที่สองครับ บอกนะ นี่คือแบบว่าไม่รู้ใครส่งผิดมาให้นะผมก็ไม่รู้ว่าใครสั่งมาหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ค่อยอินกับไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ เลยจะให้น้องๆไป เฮ้ย น่ารักเกิน ว้าวมันทำไง เหมือนกันไหม บอกเลยนะครับไม่ต้องคุณไม่ต้องกลัวก๊อปนะครับนี่ปั๊มหน้าปั๊มหลังนะฮะนี่ครับขอบคุณครับนี่ครับตัวที่สองนะฮะ ว้าวสวยจัง ตัวที่สามฮะมา ลาบูบูของใครเอ่ยฟึบ มาแล้วครับตัวนี้ มาจาก Pop Mart จะเป็นเชื่อได้เลยมันเป็นความใฝ่ฝันใครหลายๆคนแหละที่อยากจะได้อะใช่ปะล่ะ พี่ก็มีความใฝ่ฝันนั้นมาก่อนแต่พี่ไม่รู้ว่าเนี้ยใครส่งมาผิดหรือเปล่านะแต่ถ้าเขามาตามก็ตามนั้นนะพี่ก็ไม่คืนหรอก ดู ฟึบ โอ้ยนี่ฮะ สวยเกินนี่ฮะตัวที่สี่ครับอุ้ยตัวนี้น้อง เอา โหนี่ครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวของกงของก๊อปครับผมไม่มีหรอกของก๊อปอ่ะแต่ไม่รู้นะใครสั่งมานี่ผมไม่ได้สั่งนะฮะผมบอกก่อนนะฮะ ว้าวนะครับไปครับ นะ วาสนาใครว่า วาสนาใครว่าถามจริงเหรอวาสนาเฮ้ย ว้าว โอ้ yes แสดงว่าจะเหลือ signature ตัวสุดท้ายแล้วสิ โอ้ โหน้องก็มาทั้งหมดนะครับ5ตัวฮะโอ้ สุดยอด ใครส่งมาผิดนะครับรายงานตัวด้วยนี่ฮะตัวสุดท้ายนะครับที่ผมบอกนะครับเขาใส่ให้เบอร์เกอร์มาหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะผมฝากคอมเมนต์หน่อยว่าสีนี้ไม่ใช่ secret หรือเปล่านะครับน้องๆคนไหนที่เคยเล่นหรือพี่ๆคนไหนที่เคยเล่นนะผมฝากบอกหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยโลโก้มันไม่เหมือนกันนะเนี่ยโลโก้แต่ละโลโก้ตัวนี้มันมีอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย อะไรแต่ผมเรียกว่าเบอร์เกอร์อะ มา ผมบอกเลยนี่คือตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายสำหรับการลุ้นของผมฮะรอบนี้ผมบอกก่อนเลย อาบาติยาธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดาพาน้องไก่ไปสวรรค์ฮีทฮีท เริ่ม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยมันเป็น secret หรือเปล่า ถ้าเป็น secret เนี่ยผมเห็นเขาเล่นกันในกลุ่มนี้แพงมากเลยนะครับ ดูฮะ นี่ครับถุงสุดท้าย แกะยากซะด้วยผมบอกกันเลยตัวนี้ผมไม่เคยได้ด้วยนะครับ ปรับ ปรับวิมาแล้ว มาแล้วยังไง ยังไงใช่หรือเปล่า มาแล้วแทดแดดแดดแดนดัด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 ตัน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 ว้าว นี่น่าจะเป็น secret แน่นอนครับตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะ สังเกตได้หลาย ๆ ตัวนะครับ นี่คุณมาดูตรงนี้ นี่ คุณมาตามผมมา นี่ครับ นี่ดูจมูกนะ จมูกแตกต่างจากคนอื่นนะครับ มีจุด3จุดนะ นี่เห็นปะจุดๆอันนี้4จุด อันนี้4จุด อ่ะคุณมาดูตัวพวกนี้นะครับ ตัวพวกนี้เขาจะไม่มีเห็นว่าจมูกเขาจะเป็นสีนี้นะครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้น่าจะเป็น secret แน่เลยทุกน้องๆทุกคนนะครับ อ่ะน้องๆใครรู้มั่งว่าตัวเนี้ยเป็น secret หรือเปล่านะครับ ผมฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าตัวนี้ใช่ secret หรือเปล่านะครับ เพราะตัวนี้น่าจะแปลกสุดละ ส่วนน้องๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะได้นี่ลาบูบูที่ผมจะให้นะครับ ผมจะให้น้องตัวนี้ไปนะครับ นี่โอเคป่ะ แค่น้องทายครับ ว่าผมอายุเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ แล้วฝากคอมเมนต์ฝากกด subscribe ให้ช่องบอลนาโนด้วย แล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะไปที่ไหนต่อแล้วเจอกัน Let's go โอ้ยเฮ้ย